ดูเรื่องของตลาดหุ้นกันบ้างนะครับคุณผู้ชมหลังๆเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ผิดนัดชำระ หุ้นกู้รวมถึงการหลอกลวงให้ลงทุนในบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็เลยทำให้ล่าสุดวันนี้ครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาไปปรับปรุงเกณฑ์การเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็มีการเพิ่มเครื่องหมายเตือนนักลงทุนกรณีที่มีเหตุการณ์ที่กระทบต่อฐานะทางการเงินและการดำเนินธุรกิจโดยหวังว่าจะยกระดับการกำกับดูแลบริษัทจดทะเบียนให้เข้มข้นยิ่งขึ้นครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านนางสาวปวีณาศรีโพทองรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานกำกับตลาด หลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าตลท.นะครับบอกว่าได้ปรับปรุงเกณฑ์เพื่อยกระดับการกำกับดูแลบริษัทจดทะเบียนทั้งกระบวนการและเพิ่มการเปิดเผยข้อมูลรวมถึงมีการเตือนผู้ลงทุนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและเสถียรภาพให้กับตลาดทุนไทยครับเขาปรับปรุงเกณฑ์มา 4 เรื่องด้วยกันนะครับมาดูอันที่ 1 ก็คือปรับปรุงคุณสมบัติของบริษัทที่จะเข้ามาจดทะเบียนทั้งในส่วนของ SET แล้วก็ MAI โดยเพิ่มมูลค่ากำไรและส่วนของผู้ถือหุ้นเพื่อเพิ่มความแข็งแรงทั้งด้านฐานะการเงินและผลการดำเนินงานของบริษัทที่จะเข้ามาจดทะเบียน อันนี้ให้มีผลบังคับใช้ 1 มกราคม 2568 ที่เอาไว้ปีหน้าเลยเนี่ยเพื่อที่ว่า บริษัทต่างๆที่จะเข้ามาจดทะเบียนและผู้เกี่ยวข้องเขาจะได้มีเวลาในการเตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติตามเกณฑ์ใหม่นี้ได้นะครับ อันที่ 2 ที่ปรับปรุงเกณฑ์ก็คือยกระดับการเตือนนักลงทุนครับกรณีที่มีบริษัทจดทะเบียนมีปัญหาฐานะทางการเงินผลการดำเนินงานหรือว่าสภาพคล่องก็จะมีการเตือนผู้ลงทุนกรณีบริษัทจดทะเบียนมีเหตุการณ์ที่กระทบต่อฐานะการเงินและการดำเนินธุรกิจจากเดิมเนี่ยบริษัทจดทะเบียนที่ถูกขึ้นเครื่องหมาย C อันนี้จะใช้เพื่อเตือนนักลงทุนในกรณีที่มีเหตุการณ์กระทบต่อฐานะการเงินและการดำเนินธุรกิจเท่านั้นแต่ว่าต่อไปเนี่ยครับเขาจะขยายเครื่องหมาย C เนี่ยออกเป็นอีก4ประเภทย่อยเพื่อให้นักลงทุนได้ทราบสาเหตุด้วยว่าที่บริษัทนี้ติด C เนี่ยติดมาจากสาเหตุอะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น CS หมายถึงผู้ตรวจสอบบัญชีไม่แสดงความคิดเห็น ถ้าเป็น CC หมายถึงว่าบริษัทจดทะเบียนไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นะอันที่ 3 ก็คือเพิ่มเหตุเพิกถอนในกรณีที่บริษัทจดทะเบียนไม่มีธุรกิจต่อเนื่อง 2-3 ปีและบริษัทจดทะเบียนที่ไม่สามารถแก้ไขฟรีโฟลตได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดเพื่อให้นักลงทุนมั่นใจได้นะครับว่าบริษัทจดทะเบียนมีคุณภาพเหมาะสม และอันสุดท้ายกรณีย้ายกลับมาซื้อขายหลังแก้ไขเหตุการณ์ที่ทำให้ถูกเพิกถอนก็จะหันมาใช้เกณฑ์เดียวกันกับบริษัทที่เข้ามาจดทะเบียนใหม่เลยซึ่งอันนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 25 มีนาคมนี้เลยครับ